พานอะ
ใช่ ตีครับพี่ Autty สวัสดีครับโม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  เออเปลี่ยนชื่อให้เลย
สิวที่หน้าอกยังไม่หายเลยอ่ะที่
เอาแล้วบอกผมแล้วผมจะช่วยยังไงอ่ะ
มันต้องแบบต้องใช้เวลามากๆเลยแล้วพี่ไปยิมพี่ถอดเสื้อไม่ได้
เอาก็ปกติไม่เขาไม่ถอดเสื้อกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เอา
ไม่มันใส่เสื้อกล้ามแบบโชว์แล้วปั๊บแบมแบมให้เห็นแบบโครงนมมันดูเซ็กซี่ไงแต่พี่ทำไม่ได้
ก็ไม่ต้อง
Wow.
เพราะมันเป็นยิ้วกับ
โชว์
Autty มึงไม่เข้าใจเขาหรอก
คือเราไปฟิตเนสเราไม่ใช่ไปอ่อยคน
นะอีกอธิบายให้น้อง Autty ที่ไม่รู้หาอะไรฟังให้หน่อย
เอ้ย
อย่าพูดเลยไซมอนเปิร์ไอเปรตเนี่ยเข้าใจเลยยาก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
แต่ละคน
แรงจัง
เออทำไมแรงจังอ่ะ ก็คือ
น้องน้ำพี่กำลังทำอะไรอยู่น้องน้ำ
ไหนครับพี่ พี่ทำอะไรวะน่ะ
เขาสีซอให้ควายฟังเขาจะพูดแบบนี้
พี่กำลังท
เขาจะพูดแบบนี้แต่เขาไม่
ไม่
แต่ให้น้ำพูด
ผมไม่เห็นเนี่ย
ำอ๋อ Autty พี่ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลย
คือความหมายพี่ยังเป็นแบบนั้นไง
ไม่พี่บอกว่าเล่นเล่นเพลงให้
อ๋อ
Autty ฟังนี่ไงเห็นไหม
<chuckles>
คือไม่ฟัง
ดีนะผมไม่ทันฟัง
เพื่อนมา เพื่อนมาพี่ บอกเลยบอกเลยพี่
ไอชาโคอยู่นี่นะ
มันมากมั้งอีกเนี่ย
ผมต้องจ่ายแฟดเลยวะ
ระวังชักคุ
หายแล้วมันหายไปไหน
ระวังชักคุ
อยู่นี่นี่ชาโคอยู่นี่
เออ ชักคุชักคุ เฮ้ยดามิ
โอ้ my god นามิ
ไปเลยไปเลยให้มันตายคนเดียว
ไปยังไงผมไม่มีแฟดแล้ว
พี่แซลมอนวิ่งแพสซีฟวิ่งไปสวนได้ไหมสักหนึ่งเม็ด
ไม่มีเม็ดให้สวนแล้ว ตายปะตายปะ ทีเดียว
เดียว Autty โอ้ย ไม่เป็นไรปล่อยไปอย่าฝืน
อ้ามันแฟดอ่ะ พี่แซลมอน โอ้กูโดนละ
ปล่อยเลย
โอ้พี่หลัง สวย
ขอบคุณนะที่ให้บลู
เก่งแต่กับกูแหละใช่ปะเก่งแต่กับกูแหละใช่ปะ
Wow.
เฮ้ย
ตอนนี้กูแค่ประคองว่าอย่าให้ตายข้างบนตอนนี้กูแค่ประคองว่าอย่าให้ตายข้างบน โอ้ยเดินช้าจังละแม่มึงโอ้ยเดินช้าจังละแม่มึงใช่ก็คือ
นี่พี่ระวังแอดเลือหกนะ ฮิวใครฮิวมันฮิว
ตอนนี้พี่เอาเวลไม่ได้เลยว่ะ เดี๋ยว
พี่เดินตามอยู่ข้างหลังพี่
แอชอัลติเมท
เฮ้ยกูว่าแล้วไอ้เหี้ยโดนอีก
ไปสิ อาร์ตี้
สเวนสเวนเร็วเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ผมไม่ตามนะผมขอฟาร์มก่อน
โอเค คือคิดว่าอินี่จะช่วยได้คือ
ทั้ง2-0แล้วนะโดยที่ว่าชาโคมาแก๊งกู2รอบแล้วก็ลดเลือดกูได้แต่ไม่ได้คิวนะแค่ลดเลือดกูแล้วก็เซ็ตก็เก็บ
โอ้ย
ชาโค
โอ้โหนิดเดียว พี่แซลมอนเดินเข้าป้อมอย่าไปสู้ มันจะซอยพี่ยิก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 เลยเอา
ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่คุ้มอยู่พี่อาร์ตี้ได้
อีนี่เดินมาตายคืออะไรอ่ะ
เดินมาแทง
เอออะไรของมันวะอยากได้
อ่ะพี่เล่นไม่เหรอ
ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้เล่นเวทเมื่อกี้พูดตอนตอนพูดแล้ว
ไม่คือรูนอ่ะเป็นเวทก็ได้แต่ว่าของอะแท้ง
ใช่ก็หมายถึงว่าจะหลุดชิ้นนี้ก่อนไงที่นี้ชกอยู่นั่นแหละใช่ก็หมายถึงว่าจะหลุดชิ้นนี้ก่อนไงที่นี้ชกอยู่นั่นแหละ
ตรงนี้น่าจะมีวอร์ด มันจะ เฮ้ย ป่ามาอีกแล้วไอ้เหี้ย อีนี่ก็มาเหลือเกิน
Wow.
เออแล้วเขาทำเข้มด้วยนะ
แม้แต่ชา
นี่มันนี่มันมานี่พวกนี้มันมานี่
พี่แซลมอนออกไปก่อนเดี๋ยวมันอันติพี่ตายนะ
กำลังไปพี่ไซมอน
อีนี่มันซอยยิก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 วอร์ด
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
รอแป๊บนึงใกล้ถึงละ พี่แซลมอนทำตัวพี่ไปเลยพี่ไปเลย
ฮะผมโดนอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เอาไอ้เหี้ยไม่โดนใครเลยควาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนแล้วถอยไม่โดนแล้วพอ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 
เอามาเอามาเอามามา เดี๋ยวมันจะระเบิดมันจะมีระเบิดอยู่ ตายซะอีอ่ะ
เออมั่นเกินที่
เลือดกูสุ่มเสี่ยงจังไปละ ทำดีแล้วครับทำดีแล้วพอแล้วพอแล้วเราได้เยอะแล้ว
ขับแล้วนะเจ๊
เมื่อกี้ผมโดนซีซีเยอะมากเลยต่อไม่ได้เลย
ใช่
โดนแอดแล้วก็โดนนามิต่อ เล่นเวทว่ะ ชาโคเล่นเวท เฮ้ยเฮ้ยพี่ช่วยมาหน่อย
โอ้อะไรครับเนี่ย ให้ผมได้อยู่แบบสงบสุขเถอะ
ไม่ใช่อันติพี่ด้วยนะ
ที่มีชูริยา
โอ้ยเหี้ยหม่งไม่โดนอีกแล้ว ไอ้ห่า
อยู่นี่
อ้ายมึงจะไม่ระเบิดนะกูรู้เหี้ยแล้วแฟดด้วยนะ
ไม่หม่งไม่แม่นด้วยมา หม่งไม่โดน2 ทีติดละ
โอ้โหซีซี สวยพี่ไซมอนนะครับ เชี่ยซีซี
อ้ายเหี้ยเดินไม่
เป็นล้าน
มันนี่ก็เป็นแบบเป็นมาก
ออกเลย สเวนมันแฟดนะ สามารถที่จะบวกหรืออะไรก็ได้
แอดอันติไปแล้วอ่ะแอดนามิอันติ
ใกล้ใกล้มาแล้วล่ะ
คือถล่มกูยับ
คือเอาแล้ว
เฮ้ยอะไรอีกอะ
คือมันเอาแล้ว เออสวยอยู่นะเนี่ยสวยอยู่นั่นน่ะ เออสวยอยู่นั่นน่ะ เออสวยอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยซีซีเชี่ยอะไรนะ
ว้าจะตายจะตายระวังโดน ป้อมพี่กลับบ้านเลย
บอมบน
อุ้ยเพียบเลยช่วยหน่อย
ต่างคนต่างแม่น้องจะฟาร์มไหมเดี๋ยวพี่โซนบนไว้ให้
แอชอัลติเมทป่ะเห็นอะไรแวบๆคือ
ได้เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ไม่เป็นไร
น้องเอาคลิปนะ
พี่เดี๋ยวพี่ไปออไฟเลยก็ได้
ระวังพุ่มแถวๆนี้นะ
ไปไปพี่ไปไปไป ไป
ไอ้เหี้ยเนี้ยมันชอบดักพุ่มนะครับระวังพุ่มดีๆเช็คพุ่มด้วย
พี่แซมมอนอย่าโดน
ไอ้เหี้ยเนี้ยพุ่มเข้าพุ่มเก่ง เอาก่อนอย่าเพิ่งไปมึงอะเอาก่อน
พี่แซมมอนไม่ต้อง
คือ คือรายจ้าเวนอีเวน
คือเอาก่อนช่วยก่อนจะให้เอาอ่ะ อ้าอีนามิ
เขาว่าพี่อย่าต่อยดิพี่จะฮิว
เออคือดูเห็นไหมนี่นี่
โดนกัด เหี้ย
อืม โอเค
อ่ะ เฮ้ย
เอ
ตัวเกิดเยอะเกินเยอะเลยที่สุด
๋
โอ้เบเกอร์ ไปเลยพี่
สโลแล้วสโล
สวยครับสวยครับ
กลางไหมเอากลางไปขอโทษรู้เลยไม่รู้ไม่ดูเหี้ยเลย
งานอยู่กลาง
อยากเอาแค่จังเลย
บูกูยังไม่ได้เลยเนี่ย12เฮ้ย12
โอ้ยเหี้ยแล้วกูก็คือ
พี่ระวัง มันจะล่อไปดึง พี่พี่หิวเหรอ
เออ โอ้โหเซ็ตโตไอสัตว์
เอา พี่ไม่แฟดเลย
เอ้ยได้อยู่แรกหนึ่ง
แรง แรงมากของชิ้นครึ่งเอง
โอ้ผมเสีย
เลเวล15ด้วยเซตโต
อืม แม่งต่อยผมทีเดียวแตกเลย
ไม่มีตัดเลือดก็สู้ไม่ได้
กูจะตาย
ต้องมี damage ด้วยพี่ตอนเนี้ย
พี่ว่าพี่พออยู่นะนี่จะเกาะละ
ผมก็ไหวแต่ขอได้ฟรีหน่อย
ไปไหนละเหี้ย ไปไหนละเหี้ย
ตัวนู้นตัวนู้น โอ้ โอ้ ไม่มีอันติแล้วจะกันได้ไหมเนี่ย
อยู่แล้วแต่ว่าจะกันเท่าไหร่เนี่ยออกทั้ง damage คือ AP และ AD แรงทั้งคู่เลยเกมนี้
ตายซะอีเวน
เรารอให้อันติสเวนหมดก่อนไหมพี่
ได้เพื่อน
โอเคต้องรอก็ได้
เพราะป่าเรามันไปล้วงข้างหลังไง
โอเค
คือพี่เห็นแล้วคือบวกเลย
ผมเพิ่งเห็นป่ะ ถ้าหลังแตกก็ดี
คือหยุดแอดให้ได้คือแบบชิลมาก
ขี่ป่ะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยขี่ป่ะ กูเสียวชาไอชาโคเอ็น
นี่ไง
ตายจังเลยเสียวชาไอชาโคเอ็น
ยังไงเรียบร้อย
นี่ไง
ตายจังเลย
ยังไงเรียบร้อย
พูดทำไมแล้วพูดทำไม
แล้วกูกำลังจะพูดอยู่ว่ากูเสียวมันตายจังเลย
เออเช็ค ตัวปลอมตัวปลอมอีนออีนี่นี่
ปลอม
คือมันเนียนยังไงมันเนียนตรงไหนเนี่ย
พี่พอแล้วพอแล้วพอแล้วบอกเขา เดี๋ยวตายกันเดี๋ยวตายกันกลัว เพราะว่ามังกรจะเกิด
แบบไม่มันมีความไม่เนียนเลย
ด้วยความที่เป็นสายเวท
พื้นฐานของความไม่เนียนความเนียนไงไม่เคยได้ยิน
คือเดินมาตรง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 โตโตเลย
ไม่เคยได้ยินหรอพื้นฐานของความไม่เนียนคือความเนียน ปล่อยกูไปก็ได้ช่างมัน
วิชาอะไรเนี่ย
วิชาวิชาชาโค101
เออ
basic ขั้นพื้นฐานของการเนียนไม่เนียน
วิชการเล่นชาโค01
01
1.1 เฮ้ยมันเอาแล้วเอาแล้ว วูนอุ้ยแรงมาก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ออกไปแล้วเข้าไปอีกก็
นามิตายเพราะว่า
กูจะตายแล้วโดนล้วงตายเหี้ยกูหลังหัก
ได้ มีแค่แอดเลือดโลมากคือจี้2 เม็ดคือตายไปน้ำมันอยู่นี่มันอยู่นี่
ไหนเยอะพี่ไม่ปีกให้ผมล่ะ
มันอยู่นี่ ดู
ถ้าเบิดลงพื้นมันจะตายไหม
ตายไหมตายไหมไม่ตายแน่เลย
น่าตายเนาะ ตายไหมตาย
โอ้โหไม่ตาย
โอ้ห่วย ยืนมือจะถึกก็ถึกขึ้นมา
เธอจะไปหรือยัง ไปสมอนมาเลย
มาช่วยหน่อยได้ปะผมไม่ไหวกับ
อยู่นี่มันจะตายแล้วชาโคอ่ะ
เป็นด้วย16อะผมสู้ไม่ได้อะ
เดี๋ยวผมขอดันบนแล้วช่วยว้าลงไปช่วย
รู้นะตัวปลอม
เอาเส้นมาบนแล้วเส้นมาบนแล้วจ้าเส้นมาบนแล้วจ้า
โอเคโอเคโอเค
แอดอันติแล้วแอดอันติแล้วก็ถอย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 รอแอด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 แอดแอดได้นะ
จ๋า บ๊ายบายจุ๊บ โอ้โหโดนเดียวเยี่ยมเลย
พี่แซลมอนฮิวหน่อย ผมอยู่นี่
กำลังไปกำลังไปพี่
ว้าย
ยาตี้พี่ลึกไปแล้ว
สวย
เชาะเชาะ ไปเลย ไปเลย เออ จากการถังว่ะจะพูดคำว่าถัง กูเห็นนะกูเห็นนะไอ้เหี้ย ชิ่งไปจบ
เออ
เออสวย
ยิ่งดีจังเลย
ไป
คือไม่รู้เหลืออะไรเลยคือมันชิ่งกับมันนะ
โคตรเจ๋ง กูก็คือ โดนลุมอยู่ กูก็กากอยู่ด้วยสิแย่เลยทีนี้
คือต่อให้ไม่มีดูดเลือดอะดูดเลือด10 0%อะ
ที่ระวังติของแอชนะมันยิงไปแล้วก็จริงแต่มันน่าจะมาแล้ว
น่าจะโดนผม
เดี๋ยวกันให้
อาร์ตี้มันน่าเอาไง
เอ้ย
Wow.
คือรออยู่
ไอ้นี่มัน
คือรออยู่
คือนิ้วรออยู่ที่กีเลยนะเมื่อกี้
คือนิ้วรออยู่ คือมาเถอะยิงมาเถอะ
ยิงไงวะ E หรือ W
ตีทีนึงปุ๊บฮิวเลย
จับโคอยู่
คือมีตัดเลือดนะ
หนักไหมเฮ้ยเซตอยู่ล่างว่ะเล่นแม่ง
เฮ้ย อะไรเฮ้ย
เล่นแม่ง
อะไรอะไรเขาเห็นเขาเห็น เขา
เซตโตนะเซตโตนะ
ช่วยหน่อยพี่ไซมอนอติอะไร
กูก็ยังไงหรอ
ว้ายใครฮิวเอ้ยไม่ใช่อะไรไม่ใช่พูดใครฮิวใครยก เชาะเชาะเออน้ำโดนน้ำโดน
โอ้
น้ำไปอยู่พี่ช่วยน้ำ
โอ้โหซีซีเฮียอะไรเนี่ย
โอ้ยกูอยากช่วยจังเลย
ทำไมได้วะเนี่ย
แต่พี่ไม่ดีพี่ไม่ดีพี่
ซีซีคือแบบ
เยอะแยะไปหมดอ่ะ
วิ่งเลยพี่หนีเลยหนีเลย เฮ้ยอุ้ยแรงก็แรงขึ้นมาคืออะไร
เอา จบ
เฮ้ย
นี่คือสักหนึ่งไหมคือมี
Wow.
เฮ้ยโคตร
โซลกะนะ
ต้องชมสระกะถู
โคตรเก่ง
คือมีโซล
เออเก่ง
ต้องชม
กะปุ๊บ
มากอ่ะ
สระกะนะจ๊ะ
กูสู้เลย
ใช่หมายถึง
สระกะเดอะเบสวัน
ใช
จริงห่มายถึงโซลกาเนี่ยเก่งเหลือเกิน
คือถ้าเอาคลิปนี้
ใช่สระกะเก่งมาก
ลงอีกก็คือพี่แซมมอนเล่นแต่โซลกะ
เยี่ยวแตกแล้วนะ
คือมีแต่โซลกะ
เยี่ยวแตกกันหรอ
คือพี่แซมมอนเล่นแต่โซลกะ
คือจะกลัวตายมากเมื่อกี้
คือพี่แซมมอนเล่นแต่โซลกะ
คือจะ กลัวตายมากเมื่อกี้
ก็คือมันไม่สนใจพี่อา
พี่แซมมอน
นั่นไงว่าแล้วไอ้เหี้ยพูดไม่ทันการคำ
ร์ตี้เลยอ่ะ
กูไปดีกว่า
ใช่ไหม แม่งมาลุมผมแบบลุมได้แบบ
เหี้ย
เยี่ยวแตกไหมไซมอน
น่าเกลียด
อะไรนะ
เยี่ยวแตกเลยไหม
ไม่แตกละเล็ดแล้วตอนนี้
ขี้แตกแทน
เฮ้ยป่ามึงสนใจมังกรแล้วที่เหอะขอร้อง
เราไม่ได้สักตัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
คือมันรู้ได้ไงอ่ะมีไอ้นี้นะ
อาร์ตี้อยู่
มีบอร์ดนะพี่
control หรือตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยโป๊ะ สัตว์ โป๊ะชิบหายเลยกูเอาแล้วบึ้ม
อ้าย
อุ๊ย
นี่
เหี้ยตัวแตกเลยอ่ะ
คือแบบมีซีซีทุกอันเพื่อขัดกูเหรอ
คือปล่อยถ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 อย เอ้ยคือถอยไปว่าบวก
เอ้ยพี่
คือถอยไปว่าบวกแล้ว วิ่งเลยวิ่งเดี๋ยวนี้ <laughs> คือถอยไปว่าเข้าเลย
Wow.
โอ้ยอี
ใจเย็นนะใจเย็นนะขอเอาของก่อนนะ
เฮ้ย
อย่าเพิ่งบวกอย่าเพิ่งอะไรกันนะอ้าวชิบหายละ
โอ้ตายแล้วกูเจ็บ
ตัวปลอมตัวจริงวะเนี่ยตัวปลอมแน่เลย
ไปก่อนพี่เจ็บ
อุ้ยสวยมาก สวยมากคือโอ้ยหมดตี้เลยเหรอ
ระเบิดไฟสวยตลอดเลยคุณน้ำ
อุ้ยเชี่ย
คือหมดตี้เลยเหรอ <laughs>
น้ำเก่งเกิน
คือโอ้โหดีนะมาทัน
บารอนไหมบารอนไหมไม่เอาหรอก
เออเออเออดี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 
ตอนนี้โซลกาฮิวจะหน้ามืดแล้วนะ
ก็พี่กลับก่อนก็ได้เดี๋ยวก็โดนบอลลอนสแดชตายหรอก
ทำดีแล้วไซมอน
มีฮันนี่พุด
มาเหอะแครี่อ่ะเราอ่ะ
ฮันนี่พุดไหมฮันนี่พุดอยู่ไหนฮันนี่พุด
ไม่มีจ้าคันนี้พูดหมดเวลาละมันเน่าแล้วนะ
ขอแบบแอซิดดอกหนึ่งไปละ
น่าจะแยกย้ายแล้วจ้ะทุกคน
เออ
ไปเถอะ
ไปครับ
เอาสมัยมาให้กูก็ได้นะจริงๆ
มีวอร์มออกแล้วจ้าอยู่ได้เงียบใจดู
มาเลยของเต็มแล้วจ้าคือเต็มสูบมาก
ทำอะไรได้แล้วคุณครับ นี่นะขอดูของก่อนมีของเวทกี่ตัววะเนี่ยสอง
อยู่กับน้ำดีกว่า
สาม
กันพี่ Autty ก็ได้พี่อยู่กับผมอันตรายมันชอบมาลุม
ใช่มันชอบมังกร มันชอบกินเนื้อมังกรไงเพราะว่ามันหายาก
อยู่กับอาร์ตี้ก็อันตรายเหมือนกัน ตอนนี้มีวอร์ด
<laughs>
คือมันวิ่งเจอหน้า
พี่อย่าระวัง
อยู่นี่ชาโคอยู่นี่
เจอหน้าคือขอบ
บอกแล้วมันจะมาลุมตรงกลาง
ขอบเลยแต่เนี่ย
รอพี่รอ
ระวังชาโค
ตัวปลอม
มันมีวอร์ดแน่เลย
เราต้องบวกตามฟิดเดิลสติ๊กอ่ะมันจะ จังหวะมัน
มันเปิดสวยอยู่นะ
มันจังหวะมันเป๊ะอยู่นะ
ว่าไปอ่ะ
เปิด
แล้วก็เปิดอีนี่ก่อนเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวขอยืนโพซิชันดู
เอางั้นเหรอเอางั้นเหรอ
ไอ้ชาโคข้างหลัง
ชาโคอยู่นี่แจ็คอยู่ล่าง
พี่ขอชูริยา
ไม่มีจ้า40 วิ
ตายซะอีอ่ะ แอดอันติแล้วนะบทพี่มา
ที่ดูแลไอ้ไซมอนอยู่นะ
มาเลยมาเลยมาเลย
ชาโคหลังชาโคหลัง
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอม
เอออย่า
พี่ฮิวให้พี่ฮิวให้
พี่อิดแทงให้หน่อย
เดี๋ยวสิ
แทงไปเลยเดินแทงไปเลยเดี๋ยวผมตีบ้าน
อาจจะทำลายชาโค อาติไปแล้วนี่
อะไร กูมีการ skill
โดนใบไว้อะไรอะโดนใบเอง
เชาะเชาะอุ้ยไม่ตาย
เอาแม่งที่อีตอเหล
เฮ้ยฮิว
นี่กูตีนัดเดียว กล่องมึงแหกนะกูบอกไว้ก่อน
ไม่ตายเลย แทงบ้าน
เอ้ยอะไรวะน่ะ ขอชิ่งหน่อยจ้าขอชิ่งเอ้ย เย
ลูกกูดันบ้าน้
พิมพ์ไปดิแอดอย่ามั่นหน้าอีดอก
พี่ก็พิมพ์สิ
ล้อเล่นล้อเล่น
โดนแบนชัวร์
คือพี่ไม่สามารถเป็น toxic ได้เข้าใจปะ
โอเค
แต่ให้เพื่อน toxic ให้แย่มาก